Devares การดวลเด็กอันศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่าเทพเจ้าโบราณ และพลังแห่งธาตุต่างๆปะทะกันในการต่อสู้กาเชิงกลยุทธ์ เลือกผู้นำธาตุทั้งสี่องค์ดินน้ำไฟ และลมแต่ละองค์มีความสามารถพิเศษ และสไตล์การเล่นที่กำหนดรูปแบบกลยุทธ์ของคุณรวบรวมผู้พิทักษ์ในตำนานสิ่งมีชีวิตวิเศษ และนักสู้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้เด็กปลดปล่อยเวทมนต์และความสามารถอันทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนกระแสการต่อสู้ได้ปรับแต่งสนามรบ และประสบการณ์การเล่นให้ตรงกับสไตล์ของคุณพบกับเทพเจ้าและตัวละครจากเทพนิยายหลากหลายที่มาพร้อมภาพประ
End your turn.
กอบสวยงามและเอกลักษณ์เฉพาะตัวอัปเดตเนื้อหาการ์ดและไอเทมใหม่ ทุกซีซั่น รับประกันความท้าทาย และกลยุทธ์ที่ไม่สิ้นสุด Devares เหมาะประสบการณ์ gameplay ที่เข้าใจง่ายแต่เต็มไปด้วยความลึกเชิญสร้าง deck ในฝัน เอาชนะคู่ต่อสู้ และครองตำแหน่งแชมป์อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ